มากเลือกเอาเลยค่ะยกเว้นบัวชมพูดิฉันไม่ให้ใครนะคะ เลือกไปเลยค่ะทุกคนดิฉันเป็นคนที่ชอบไหว้พระด้วยบัวชมพูมาก
เพิ่งเดินมาถึง
คนดูน้อยแต่ใจผมให้คนดูเกินร้อยนะ
ใครมาลูกล่อลูกชนแถวนี้
ได้แล้วนี่ ฉัน
เอาดอกไม้ไปด้วยค่ะใครรับบัวชมพู
ครับขอบคุณครับ
เข้าไปไหว้พระกันดีกว่า
คุณครับ
เอาได้ที่หนึ่ง ใครอีก ไปเป้ยมาใครยังไม่ได้ดอกไม้คะ ใครยังไม่ได้ดอกไม้ใครอยากจะรุ่งเรืองนี่คนนี้ค่ะขายนี่ไปเลยอันนี้ทำกิจการเรื่องของบริษัทเองนะคะ ใครยังไม่ได้คะ
พระธาตุดอยสุเทพที่ว่าเขามี กุฏิ
ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้เตื้อ
เฮ้ยได้ยัง
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งยังไม่ครบนะคะพี่นุ้ยพวกพี่นุ้ยอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้องวนขวาไปเดี๋ยวก่อนลูกยังไม่ถึงเวลา น้องไม้ แอดแหลมได้ยังครับ เหลือทางนู้นอีกแป๊บ
เทียนด้วยนะครับ
เอาอุ้มเดินไปให้
ครับเทียนด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวแบ่งกันด้วยนะครับ
น้องได้แล้วเจ้า
เทียนด้วยนะเทียนครับ
แล้วคนที่แขวนตังใดนอกจากแขวนแล้วเนาะปิดบ้าน
ครับแขวนตรงบัว
ระฆังอยู่ที่ไหนคะ ระฆังดิฉันอยู่ที่ไหนคะ
ระฆังอยู่ไหน
ไอ้น้องต้องเริ่มตัดเทปไหมเนาะ
เข้าตรงนี้เลยครับจะมีบทสวดด้วยครับเดินตรงตรงบน
กี่นาทีแล้วคะ
พี่คะ
1 นาทีครับผมขึ้นใหม่เรื่อยๆครับ
ระฆังอยู่ที่ใครคะ
ผมอยากสักเอายอด อยากสักเอายอด
ใครยังมาได้เสื้อ คือดิฉันจะบอกว่า อธิษฐานก่อนนะคะแล้วค่อยเดินวนคือไหว้พระจะมีบทสวดให้อธิษฐานก่อนแล้วค่อยเดินวนนะคะต้องกราบก่อนที่จะขออะไรก็คืออธิษฐานก่อน
เดี๋ยวทำ
ไอ้นี่มันก็จะของก็พกมาเยอะเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้ว
ทำระฆังแป๊บ
แล้วที่ฉันจะถือเผื่อใครวะเนี่ย
ไปถ่ายรูปด้วยกัน
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาไหว้แล้วก็ท่องตามที่เขาเขียนไว้ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปวน ปักเทียนไว้ถือแต่ดอกไม้นะคะ
เราต้องทำดีเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ คำไหว้พระบรม อันนี้คำไหว้พระบรมธาตุของดอยสุเทพเรานะคะ ใครมีไฟแช็กมั่ง ใครมีไฟแช็ก จะรู้เลยว่าใครพกไฟแช็ก
นะครับ อันนี้พระธาตุดอยสุเทพ นี่ที่ พระพุทธเจ้านิพพาน
พี่เบิร์ดบอกดาวเรืองลอยกระทง
แต่ว่ามันก็ดับ
พุทธชินราชกับพุทธชินสี จริงๆที่วัดพระพุทธชินราชที่จังหวัดอะไรผมไม่แน่ใจ
ถือว่าได้จุดใช่ใช่ใช่ชอบคำนี้มากเลยขอบคุณพี่เขามากเลย
พระพุทธชินราชก็คือพระพุทธชินสีห์แต่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก ก็หลวงพ่อโสธร เป็น พระที่อยู่ที่แปดริ้วมีเทวดาคุ้มครอง มากที่สุด นะครับก็จะมีเทวดาปกป้องคุ้มครองอยู่ 14 องค์ นะครับแต่ส่วน
อ๋อแล้วผู้เอาผู้รู้มาแล้ว
พระต่างๆส่วนใหญ่จะมี8องค์9องค์9รูป9องค์ เพราะจริงๆแล้ว เนี่ยคือเป็น รูปปั้นขึ้นมาแทนท่านนะครับแต่คือจริงๆท่านก็ปรินิพพานไปแล้ว นะครับ ส่วนที่คอยดูแลปกปักรักษาอยู่แล้วคอยให้พรเวลาอธิษฐานก็คือเทพเทวดา
เดี๋ยวก่อนนะคะขออนุญาต
เทพเทวดา
แอดซันตั้งไว้ก่อนไหมคะเอาเทียนไหม
ก็คือ
อ้าวแล้วเทียนของซันไปไหนอะ
เขายังไม่ได้แจกให้ครับ
นี่ครับ
อ๋อขอบคุณ
ได้แล้วครับซันได้แล้วครับ
ได้เลยครับ
ตั้งค่ะตั้งกับน้องบีมาไหว้ลูกนี่ของน้องบี
พี่เอกครับ
น้องบี
แป๊บนึง
ของหนูหนูตั้งขาตั้งไว้ก่อนลูกแล้วมาไหว้แล้วเดี๋ยวได้เดิน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้อยู่ไว้
ของพี่มันคือ น้องบี เทียนซันต้องวางเองอะค่ะตั้งกล้องไว้ต้องมาวาง เฮ้ย
เอาไปนั่งเลยพี่เอนะ
อันนี้ของดิฉัน
ขอช้างเรียนเก่งห่วงยายดี
ลูกช้างเรียนเก่งๆเคยใช่ไหม
ครับป้า แก่
กวนตีนเลยนะ
ชอบไอ้นี่ว่ะชอบไล่ฟันชอบไล่ฟันชอบไล่ฟันเด็ก ไม่ฟันไหม
ไหว้ขอพร พอ อธิษฐานว่าดิ
ไม่จุดอ่ะ
พอจุดแล้ว
วางเทียนก่อนไหมคะ
วางก่อนเพราะว่าจะเปิด วาง ดอกไม้แล้วปักเป็นพิธี
นี่วาง เสียบเลยปักดินเลย
ไปถือดอกไม้
อ๋องั้นหนูได้ไม่
เสร็จแล้ว
เอาดอกไม้
เดี๋ยวผมสักเอายอดแล้ว
ไปถือมัน
ปักลงกับพื้นเลยใช่ไหม
เดี๋ยว มันจะดับ มันจะดับดิพอดีกระชับหาย
เดี๋ยวจะดับปักเลยปักเลยปักได้แล้ว
น่ามันจะดับพี่อย่ารีบเลยท่านใจร้อนกว่าผมอีก นะ ผมเคยบวชมานะ บวชวัดเชียนเจีย
อันนี้ไม่จบนะเปลี่ยนได้แล้ว
หายไว้หายไว้นะครับ
อธิษฐานดีๆเอาไว้ลง
ขอมา
ขอ30 อธิษฐานขอให้ผมหายป่วยนะ
ขอให้พวกเพื่อนหายป่วย
ใช่ตัวเองด้วยคุณเองด้วย
ป่วยเมื่อเช้า
ยังไม่ได้ลงขายอยู่ดูเลย
คำพูดเราแรง ไม่ใส่ใจเราพูดเราทะเลาะกันไม่ใส่ใจเราจะดี มันก็ของมัน
อธิษฐานเงียบก่อนอธิษฐานในใจ
ไม่รู้ ผมก็วางอยู่ คอย
พี่เอ๋
มา
มาแล้วเดี๋ยวเดิน
แล้วก็ถือวนรอบสามรอบ
น้องบีอะน้องบีน้องบี
เรื่อย
ให้พี่โอไหว้ดีกว่า
หนูก็ต้องยกขึ้นท่วมหัวอธิษฐานก่อนไปเราไปเดินวนเลยค่ะ ไป
มันดีแล้วบอกด้วยจะดี ยกให้โต้คุณ เขาดูแล้วมันดีให้ตัวแม่แล้ว
วนกี่รอบอ่ะ
เจ๊ก
นี่ห้องนี้เลย3 รอบ
ตื่นมาถือว่ายิ้มอะไรยิ้มเองคนละความหมาย
30 รอบ
เดี๋ยว FC ผมขอปักชื่อก่อน
ไป 30 รอบ
เราจะแขวนไว้ไหนเดี๋ยวเรากลับมาเอาเราจะแขวนตรงไหนเรากลับมาเอา นี่นะคะคำไหว้ ของพระธาตุนะคะ หนูจะแขวนแล้วหนูจะกลับมาเอานะคะ
ไปคุณเดินเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับ
ไปด้วยทีละใบต้องให้
รออยู่นี่
จะวนไหมไม่วนเหรอ
พี่โอลงไปแล้วค่ะ
ใต้ผ้าครับใต้ผ้า
ใต้
ผ้าสีเหลือง
ใต้น้องเขาต้องเขียนชื่อไว้ ต้องเขียนชื่อให้รบกวนหาปากกาน้องจำไม่ออก
ไม้เดินกี่รอบไม้ เดินกี่รอบ ไม้30 รอบใช่ไหมไม้เดินเลย
ก่อนเวียนเลยก่อน
เดินกี่รอบ
เดินก่อนได้นะครับ
กี่รอบนะ
ปากกาปากกาให้หมอ
เดินไปข้างหน้าเลยพี่
เดินก่อนได้นะครับ
เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าเหลือ7 นาที
มาเลยค่ะ